สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนทุกมุมทุกบอลเนาะ กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่มองเก่ามองเดิมเลยแหละเล่าโรงงานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มากับเมนูนี้พี่น้องเอ้ย ย่างน้ำตกเสือพี่น้องเอ้ยย่างน้ำตกเสือฮ้องไห้ ผักกับก็สิมีมะระ แตงแล้วก็ผักติ้ว อันนี้ก็ผักสลัดพี่น้องเอ้ยสองสามอย่างกับแจ่วขมๆแจ่วเพียพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องกินคนเดียวคือเก่า ก่อนจะลงมือก็อย่าลืมคือเก่าเด้อพี่น้อง กดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจเด้อแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำพี่น้องเอ้ยนี่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว นี่คนเดียวนี่แหละ กับบรรยากาศอบอ้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว่าฝนสิตกมันก็บ่ตก มามาแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอะไรอย่าห่างหิวแล้ว นี่ มีลูกโดดนำมีพริกสด หลายหน่วยพี่น้องสามสิบกว่าลูกมั้ง มามาคำแรกแหกหมานเนี่ย ย่างเนื้อเสือน้ำตกพี่น้องคำแรกแหกมันตุยเลย อืม อืม อืมผักจุ อืม เที่ยวสองไปเลยพี่น้อง อืมกับเจ้าขม บรรยากาศโอ้อบอ้าว บ่แดดแต่ว่าโอ้ <coughs> แบบว่ามันละอุ ฮ้อนคักฝนตกก็บ่ตกลงเปาะแปะเปาะแปะก็หายไปหน่อย อืม อืม สองตอน กับเจ้าเพียใส่บีโอ้สุดยอด อืม อืมผักติ้ว ผักติ้วลูกลูกชายเอามาฝาก สุดหนัก ยุง พริกนี่ประมาณสามสิบกว่าเม็ด อืม ตัวสอง โอ้แจ่วนี่สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ อำลำเลย คำใหญ่ๆ ต้องเป๊ะ บาลานปลูกเองนะพี่น้อง แต่มาสี่หน่วยสี่หน่วย ฝรั่งเป็น อืม อืม เสือ ทีละสองไปเลย อืม ครับ สุดยอดพี่น้อง มามา ตั้งแต่เด้อพี่น้องตั้งใจตั้งใจ ทีละสอง อย่างเนื้อเสือเนี่ยโอ้สุดยอดพี่น้อง หวานมันกรุบกรุบ ของหมัก ของแซ่บอยู่ที่ผู้มักเนาะพี่น้อง กันมัก กินหยังก็แซ่บ อืมผักติ๋ว อืม ปิด เกลือสอง อืม หน่อย อืม สุดยอด เกลือสองเนาะ เสียดายไม่มีน้ำแก้ข้าว มันมีน้ำแก้ข้าวเนี่ยโอ้ยอำล่ำเลยอะ ทั้งที่แซ่บกว่าเก่า ผักติ๋ว แซ่บคักพี่น้อง เพื่อแต่เพื่อแตน ฮอต เหลือสอง หวานมันกรุบกรุบโอ้สุดยอด ความแซ่บบ่อยากพลาดนาเลยพี่น้อง อืม คำสุดท้ายพี่น้อง โอ้พี่น้อง แซ่บคักนี่เขาเกือบเบิดหลาย ความแซ่บบ่ให้บอกพี่น้อง กินยำได้ก็แซ่บว่าเรื่องเนี่ยกินบ่เบื่อพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องอิ่มหนำสำราญ ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์และแชร์ช่วยกดแชร์กดติดตามมาเด้อสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี